ทุกคนทราบไหมคะว่าในปัจจุบันกลุ่มของคนทำงานมักจะมีอาการปวดบ่า ข้อสะบัก หรือแม้กระทั่งมีอาการร้าวขึ้นศีรษะ ซึ่งมักจะเรียกกันว่าโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ ซึ่งโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะมีหลายวิธีเลยค่ะ ที่สามารถรักษาได้ วันนี้เราจะมาแนะนำทั้งหมด 4 วิธีด้วยกันค่ะ ซึ่งหนึ่งในวิธีนั้นก็คือการฝึกการหายใจเพื่อลดอาการตึงของกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งวิธีการฝึกการหายใจนะคะ จะช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนที่เพิ่มมากขึ้น ช่วยลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อค่ะ และจะทำให้สามารถลดปวดได้ เรามาลองฝึกกันเลยนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือการใช้ปอดส่วนล่างค่ะ โดยการที่หายใจเข้าทางจมูก 7 วินาที และหายใจออกทางปากทั้งหมด 14 วินาทีค่ะ หายใจเข้าช้าๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่อยๆ ผ่อนลมออกทางปากยาวๆค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ซึ่งวิธีที่ 2 นะคะ เราจะใช้กล้ามเนื้อกระบังลมในการฝึกการหายใจค่ะ โดยการที่มือหนึ่งนะคะ จับบริเวณหน้าอกและอีกมือหนึ่งบริเวณหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าท้องป่องแล้วก็หายใจออกท้องแฟบค่ะ สำหรับคนไข้โรคออฟฟิศซินโดรมนี้เป็นเพียงวิธีแรกนะคะ ที่จะช่วยลดอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อ ยังมีอีก 3 วิธีที่เหลือ อย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ